ความมั่นคงเนี่ยแกดู
ขมำนี่แหละ
พัก กลับมายืนได้
ตะโหนงนี่แหละ
เอาละเอาละ
เอา
ไม่ลื่นพี่หน่อย ยุ้ยเฮ้ย
ไม่ลื่น
อันนั้นแน่นนะหลายๆทบหลายๆทบ พอแล้วมั้งแห้ง
จะได้ลื่น
เอาแล้ว
ยังไม่ได้ไปเลย
อะไร
อ้าวเกมเริ่มหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ
เกมเริ่มหรือยัง
ใส่ซะเยอะเลย
ไม่โหน่งเขาช้าน้องเลยต้องดันเลยไง พร้อม
จับให้มันเลยนะปื๊ดเดียวไปนู่นเลยนะ
ไปแล้วนะครับไปเข้า เร็วเร็วเร็ว ปักแล้วปักแล้ว เข้าที่เข้าที่เข้าที่จับไว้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 เลยจับไว้เลย เร็ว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 ต้องอยู่บนแท่นนะครับอยู่บนแท่น ห้ามลงนะครับห้ามลงไปกันเลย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 ไปไปไป อยู่ข้างนี้อยู่ข้างนี้ข้างนี้ ห้ามลงนะครับห้ามลงต้องอยู่นะครับต้องอยู่อย่าลงอย่าลง เร็วเร็วเร็วไปได้ไปได้ไปได้ เร็วเร็วเร็ว ปักเลยปักเลยปักเลย เร็วเร็ว เร็ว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 
เนี่ยโดนนี่แหละ
เร็ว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  ไปไปเร็วไม่เกี่ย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 วเร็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 วดัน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  มาเร็วมาเร็วดันดันช่วยเราช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ดัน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 เร็ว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  ดัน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  เร็วดัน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  เร็ว สามสี่ทีดันแล้วก็นิ่งอยู่เลยอย่างกับภูเขาทอง โอ้โหปักหลักแน่นเลย
แน่นเลย
พูดมาเลยโหน่งพูดมาเลย ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมดันแล้วไม่ยอมไปแกล้งน้องเขาหรือเปล่าน้องก็ดันสามทีแล้วก็พุบพุบพุบพูดมาเลยมีปัญหาอะไร ทำไมไม่รีบก้าวขึ้นมาทางด้านนี้แล้วทำไมปล่อยน้องเขาลงมาพูดมาเลย
คุยกับผมเปล่า
ใช่ เคลียร์หน่อยดิทำไมไม่ยอมพูดอะไรเลย
พูดกับพี่เขาหน่อยดิ
พูดหน่อยดิ
โอ้โหเต็มเลย
ปล่อยให้น้องล้มดิ เปิดเขาไม่เห็นเขาหันหลังอยู่
สงสารเลยสงสารนุ้ยไหมน่ะ
3-4 ครั้งล้มพับพับพับอยู่นี้
พูดว่าอะไรนะครับ
สงสารน้องเขาไหมเขาดันขึ้นเนี่ยแปะตึ๊บ แปะตึ๊บ กระดานตรงนั้นน่ะ
ลง3-4 ทีนะ
นี่ถ้าพี่เป็นกระดานได้นะพี่จะไปรองรับเลยนะเนี่ย
แหมหน้าก็พออย่างนี้ก็แบนพออยู่แล้วไปรับอีกก็ตายเลย เป็นห่วงเป็นห่วงรักกันชอบกัน
หยอกหยอกหยอก
พูดจากใจจริงเป็นห่วง
เดี๋ยวโมโหเดี๋ยวโมโหแล้วแจกซองกฐินขึ้นนี่
ไม่ต้องโมโหได้มาแล้ว ของคุณคริสคุณหม่ำนี่ต้องการนาที7ใช่ไหมฮะคุณนุ้ยคุณโหน่งนาที33นะครับไม่ทันนะครับโอ้
นาที 7 เร็วมาก ไม่ทัน
เสียดาย
โมเว
ไปดันโดนตรงนั้นน่ะเจอภูเขาเข้า
หกคำอยู่แถวนั้น นะอ้าวข้อนี้นะคะคุณคริสก็เลยได้เป็น1คะแน
ออกลง อ้าว
นนะคะ
รับไปก่อน
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไปลุ้นกันต่อนะคะที่ลุ้นยิ้มลุ้นโชคค่ะ
เชิญเลยครับ
这ไม่เรียนไม่ส่งสายตาผู้ชายแล้วคุณจะเรียนทำไม
ยาหม่องตราถ้วยทอง สมูทอีครีม ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมโกแฮร์ ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยาม ผลิตภัณฑ์กุลิโกะป๊อกกี้ เดนทิสเต้ ลูกบิดประตู RMI ผลิตภัณฑ์บิ๊กไอซ์ไอซ์แอนด์เอิร์น ผ้าเบรกเอ็มโกโรเท็กซ์ X Series ลามาโซนครีมมีตัวยาโคไตรมาโซล พงสวรรค์ธนาคารลาว เส้นแก้วคาอีโซ
สรุปคะแนนกันก่อนนะคะคุณนุ้ยตอนนี้มี0คะแนนค่ะ
ดูคะแนนนะฮะ
หลังจากที่ล้มลุกคลุกคลานนะคุณคริสมี1คะแนนค่ะ และน้องชิป0คะแนนค่ะ
ต่อไป
ไปที่ลุ้นยิ้มลุ้นโชคด้านนั้นเลยค่ะเชิญค่ะสำหรับลุ้นยิ้มลุ้นโชคนะคะเปิดให้เจอ3ท่าหน้ายิ้มรับป้ายละหมื่นนะคะหน้ายิ้มติดกัน6ใบก็รับ100,000เลย
ทางนี้เลยครับ พร้อมเลยนะฮะช่วยกันเล่นนะฮะใบแรกนะครับอะไรดี
นะรอบนี้ช่วยกันเล่นค่ะ อันไหนดี
กี้ค่ะ ป๊อกกี้
ป๊อกกี้นะฮะ
กุลิโกป๊อกกี้ค่ะ
หน้ายิ้ม เรียบร้อยเลยอ่ะดูที่เหลือเลยครับว่าจบแล้วนะครับ
ค่ะ ลามาซอนครีมค่ะ
เป็นนี่ครับ
นี่ยิ้มค่ะ เส้นแก้วคาอิโซค่ะ
เป็น เจ้า
เก้าก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยาม
ท่าสยามเจ้า
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมโกแฮ
โอแฮนะครับยี
พงสวรรค์ธนาคารลาว
เป็นเจ้า
บิ๊กไอซ์ไอซ์แอนเอิร์น
เป็นยี
ลูกบิดประตู RMI
ไม่เป็นยี
สมูทอีคร
เป็น
ีม ผ้าเบรกเอ็มโกโรเท็กซ์ค่ะ ยาหมองตราถ้วยทอง
ถ้วยทองเป็น
และยาสีฟันเดนทิสเซ่ค่ะ
เดนทิสเซ่เป็น
รอบนี้นะคะยังไม่มีรางวัลสะสมค่ะ
ชิงร้อยชิงล้านครับสามชาติรับเชิญมาแล้วจ้า
ดูคะแนนกันก่อนสรุปนะคะคุณนุ้ย0คะแนน
จ้า
คุณคริส1คะแนน และน้องจิ๊บ0คะแนน
เก็บเพิ่มจากตรงนี้ต่อไปได้เลย
อ้าวแนะนำกันเลยดีกว่านะคะ คุณน้าจากวงบาสเกตแบนด์อุหฤทัยและแจ็ค The Rich Man Toy
เชิญ
ผ่านมากี่ฝนยังทนไม่ได้ ไม่รู้ทำไมใจต้องหวั่นไหว แค่เพียงความเหงา ที่เข้ามากับฝน แต่ว่ามันซึม ไปถึงหัวใจ ฝนตก แต่ใจก็ยังไม่ยอมให้ฝนล้างใจ ก็ยังเฝ้ารอสักคนมาเคียงข้างกัน ในวันที่ฝนพรำ ก็ยังเฝ้ารอสักคนมาเคียงข้างกัน ในวันที่ฝน พรำ จะเดินไปด้วยดี แต่มันไม่เคยสมบูรณ์เลย ไม่เคยจะดีเหมือนเดิมเลย จะดีอย่างไรเมื่อไม่มีเธอ
มองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคนนี้จองที่นั่งใน restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ You love me and I love you อยากบอกว่า want you please.